สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ออพาเพื่อนๆมาทำขนมจีนน้ำยาอกไก่นะคะ หรือว่าน้ำยาไก่ที่เรารู้จักนั่นเองนะคะ วันนี้ ออซื้ออกไก่มา1คู่นะคะเพื่อนๆ อกไก่1คู่ที่ออซื้อมานะคะเพื่อนๆ8ขีดนะคะ หรือว่า800กรัมนั่นเองเนาะ แล้วก็ซื้อปีกไก่มาอีก2ชิ้นนะคะ ปีกไก่ประมาณ2ขีดนิดๆค่ะเพื่อนๆ ปีกไก่เราจะใช้สับเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเราทานจะได้อร่อยเนาะ ส่วนอกไก่นะคะ เลาะหนังออกเอาแต่เนื้อ เนื้อไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะ แบ่งนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แบ่งมาใส่เป็นชิ้นๆ ก็คือหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะใส่ในตัวน้ำยาที่เราทำเสร็จแล้ว ก็คือใส่พร้อมปีกไก่ ที่เราสับไว้นะคะ ส่วนตัวนี้จะสับเป็นชิ้นใหญ่ ก็คือหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ หั่นชิ้นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มพร้อมเครื่องทั้งหมด แล้วเราจะเอาไปปั่นหรือว่าเอาไปตำก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยเนาะ เครื่องแกงก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม และกระชายนะคะ ส่วนผสมที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าชอบทานอะไรนะคะ ถ้าอย่างพริกนี้อยากให้เผ็ดก็เพิ่มเผ็ดได้ หอมแดงของออจะใช้วันนี้อยู่ที่หัวใหญ่ประมาณ 6 หัวนะคะ กระเทียมไทยประมาณ 15 กลีบ ข่าก็จะใช้ เดี๋ยวเราจะไปหั่นกันนะคะ ข่าตะไคร้เดี๋ยวหั่นท่อนนะคะ กระชายใส่แบบนี้เลย ไปต้มแบบนี้เลยนะคะ ใบมะกรูดก็ต้มแบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ใช้กะทิ1กล่องค่ะเพื่อนๆ ครึ่งกิโลนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อตลาดเพื่อนๆก็ใช้ครึ่งกิโลได้เลยเนาะ ส่วนตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือ 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ ใช้ 1 ช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือขนมจีนนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปเริ่มทำกันเลยเนาะ นี่คือหม้อต้มนะคะ อ๋อตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ ตะไคร้หั่นท่อนค่ะ ข่านะคะ ตามด้วยหอมแดง พริกแห้งและกระเทียมค่ะ ตามด้วยกระชาย ปริมาณกระชาย ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าชอบทานเยอะหรือทานน้อยนะคะ ใส่เยอะก็เข้มข้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่ากลิ่นก็จะแรงเนาะ ใบมะกรูดค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าเดี๋ยวจะไม่ละเอียดเนาะเพราะว่าวันนี้ออจะใช้เครื่องปั่น ในการปั่นน้ำยานะคะ และ อกไก่ค่ะ เราจะต้มเขาในน้ำเดือดประมาณ 20 นาทีนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ 20 นาทีมาเจอกันนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เพื่อนๆลองมาเปิดดูกันค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเครื่องทั้งหมดนะคะ ไปปั่นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตักน้ำซุปนะคะ ออกมาสัก3กระบวยนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปปั่น ส่วนในหม้อเติมน้ำเปล่าไปเพิ่มค่ะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยเติมได้นะคะเราตั้งเขาไว้ให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอน้ำในหม้อเดือดนะคะเราจะมาปั่นเครื่องแกงกันค่ะ เอาลงใส่โถให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำซุปลงไปค่ะ ที่เราจะปั่นกับเครื่องแกงนะคะ ก็คือกะทิ 250 กรัม ก็คือครึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะเหลืออีกครึ่งกล่องไว้ใส่ตอนท้ายสุดที่เราทำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ พอเราปั่นนะคะ คือเครื่องปั่นออกเป็นเครื่องปั่นแรงนะคะแค่2ครั้งนะคะ ก็ได้เนื้อแบบนี้แล้วเนาะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำที่หม้อกันต่อค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เนื้อไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ เมื่อไก่เริ่มสุกนะคะเพื่อนๆ ให้นำตัวเครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ข้นฟูมากเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆลองชิมรสชาติดูนะคะว่าถูกใจหรือยังเนาะถ้าถูกใจแล้วนะคะ ให้เติมกะทิไปค่ะ ที่เราใส่กะทิหลังสุดนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเพื่อจะให้เขาเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมของกะทิก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาไก่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เนาะ น่าทานไหมคะ อ๋อขอชวนเพื่อนๆมาทานขนมจีนน้ำยาไก่ด้วยกันนะคะ ผักสดๆเพื่อนๆหามาตามอัธยาศัยเลยนะคะ รอให้เขาเดือดอีกแป๊บนึงเนาะคุณใส่กะทิ ไข่ค่ะไปจัดเสิร์ฟกัน อ๋อขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ออด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ว่าจะทำเมนูอะไรต่อไปนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ